สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวครับเป็นข่าวของทางเพจข่าวดังนะครับ เรียกได้ว่ามีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ พี่น้องนะครับอย่างเดือดเลยนะครับเว้าแล้วกาเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ เพจข่าวดังโพสต์เดือด มั่นใจบอสบิ๊กโดนใส่ร้าย แบบนี้ ลั่นสิ่งนี้คือหลักฐาน ป๊าดพี่น้องแม่นบอสบิ๊กโดนใส่ร้ายเรื่องอย่างอีกเนาะครับ เดี๋ยวผมบอกสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากเพจข่าวดัง นั่นก็คือเพจของทางแม่นิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ พี่น้องที่เพิ่นได้มีประเด็นดราม่านะครับ กับทางคุณพอพอแล้วกับคุณทางพระเอกลิเกนะครับ พี่น้อง ซึ่งล่าสุดนะครับทางแม่นิกกี้เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์นะครับ เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับ ว่าเพิ่นโพสต์ว่าจังไดแน่นะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจนิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ แม่นิกกี้เราโพสต์ไว้แบบนี้ครับแล้วว่า ติ่งชั้นจี พักมั่นหน้า แล้วอย่ามาใส่ร้ายว่าบิ๊กหรืออีเลดี้ปั่นเพจ หรือนิกกี้โดนซื้อตัวนะ เพราะไม่เคยคุยส่วนตัวนะ คุยหน้าสื่อให้เห็นเลย พยานเพียบ ที่เราสาบเพราะมึงแซะหาว่าเกาะแสงมึงค่า มึงไม่ได้หล่อและดังพอที่ใครจะไปเกาะนะครับ แล้วก็แฮชแท็กหาเพจอีเซียมนะครับเวอร์ชันสามพร้อมพี่น้อง ความหมายของทั้งแม่นิกกี้ก็คือว่าก่อนหน้านี้แม่นบ่ครับ แม่นิกกี้นี่สิเป็นเพจนะครับที่คอยปกป้องคอยอวยนะครับ ทางคุณพอพอแล้วก็ทางพระเอกลิเกเนี่ยแหละครับพี่น้อง แต่พอตอนนี้แม่นบ่ครับเพิ่นมีประเด็นนะครับ มีดราม่ากันนะครับ ทางแม่นิกกี้แล้วก็ออกมาฟาดนะครับ ทางพระเอกลิเก แล้วแม่นิกกี้แล้วก็สีหู้นิสัยของทาง เอฟ ซี ของทางพระเอกลิเกนั่นแหละครับว่านิสัยเป็นยังไงนะครับ เราก็เลยออกมาโพสต์ดักไว้ก่อนว่า เดี๋ยวก็สิโยงนะครับ เดี๋ยวก็สิหาว่าบอสบิ๊กนะครับเป็นคนมาจ้างนะครับแม่นิกกี้บอสบิ๊กเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับบอสบิ๊กมาซื้อตัวแม่นิกกี้เพื่อให้ไปด่านะครับ คุณพ่อพอกับพระเอกลิเกนะครับ เราก็เลยเราเราก็เลยบอกว่าไอ้พวกติงติ่งชั้นจีนะครับพี่น้องติ่งชั้นจีก็คือเป็นคำเปรียบเทียบนั่นแหละครับชั้นจีก็คือสั้นต่ำสั้นล่างนั่นแหละครับไอ้พวกอ่า เอฟ ซี ชั้นต่ำนะครับอย่ามาโยงนะครับเพราะว่าเราบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องโยงอีกโยงหาว่าบอสบิ๊กเนี่ยเป็นคนอยู่เบื้องหลังอีกประมาณนี้พี่น้อง เราก็เลยโพสต์ไว้เลยว่านี่คือหลักฐานนะครับโพสต์ที่เราโพสต์อยู่นี่ก็คือเป็นหลักฐานได้เลยว่าบ่ได้เกี่ยวกับบอสบิ๊กแล้วก็บ่ได้คุยส่วนตัวกับบอสบิ๊กพร้อม สาเหตุที่เราฟาดนะครับที่เรา ด่าหรือว่าเราสาบทางพระเอกลิเก เพราะว่าพระเอกลิเกนี่มาแซะเพิ่นหาว่าเพิ่นนี่ไปเกาะแสงนะครับอยากได้แสงจากทางพระเอกลิเกประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับเราก็เลยบอกว่ามึงไม่ได้หล่อนะครับและดังพอที่ใครจะไปเกาะประมาณนี้พี่น้องนะครับหลังจากนั้นก็เลยมี เอฟ ซี นะครับเข้าไปคอมเมนต์นะครับในเพจของทางแม่นิกกี้นะครับพี่น้องท่านแรกนะครับเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ทำไมชอบว่าบิ๊กจ้างเพจนั้นเพจนี้ด่า ไม่คิดว่ามาจากการกระทำความมั่นหน้าของตัวเองบ้างนะครับ หัดโทษตัวเองบ้างอย่าโทษคนอื่น ในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำเหมือนด่าตัวเองนอกใจออกไปครับเหมือนตัวเองนอกใจแล้วโทษอดีตผัวว่าเป็นเกย์นะครับอันนี้ก็ไม่รู้เด้อพี่น้องว่าเพิ่นหมายถึงผู้ใดเนาะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมานะครับก็บอกว่า ไม่เคยจะโทษพ่อกับแม่มันเลยโทษบิ๊กไว้ก่อนอีพวกติ่งเท่านะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาก็คอมเมนต์ว่า ผู้ใหญ่บ้านโดนอีกแล้วติแม่นะครับแล้วก็ท่านสุดท้ายพี่น้องจริงๆก็มีหลายท่านนะครับท่านนี้บอกว่าแบกอะไรแบกได้นะแต่แบกคนมั่น นี่มันเหนื่อยสุดๆนะครับยิ่งคนเป็นน้ำเต็มอ่าครับยิ่งคนเป็นน้ำเต็มแก้วด้วยนะครับคนไม่รู้ว่าตัวเองผิดอะไรยิ่งหนักเลยเหนื่อยสุดๆบอกเลยนะครับ เอฟ ซี คนไหนนะครับเหนื่อยวางลงนะ หนักมากหลังจะหักเขารวยเราจนมีมาเยอะ เอฟ ซี เป็นได้แต่ต้องมีสมองนะครับอันนี้ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับพี่น้องเพจข่าวดังก็คือเพจของทางแม่นิกกี้ขยี้ข่าวนะครับออกมาโพสต์เดือดแล้วก็ดักไว้เลยว่าบ่ต้องไปใส่ร้ายบอสบิ๊กนะครับรู้เลยว่า เดี๋ยวต้องโยงไปใส่ร้ายบอสบิ๊กหาว่าบอสบิ๊กนี่อยู่เบื้องหลังแม่นิกกี้อีกแม่นิกกี้บอกเลยว่าที่ฟาดเป็นเพราะตัวของทางพระเอกลิเกเองนั่นแหละนะครับประมาณนี้พี่น้องนะครับผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำแน่เด้อครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ